ชอ.เกษตรคนทำกินสวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ ที่ 23 มิถุนายน 2567 วันนี้เรามาเดินเข้าสวนกัน วันนี้ มีมัลเบอร์รี่สดๆจากต้น มีใครรู้จักบ้างครับ มัลเบอร์รี่มีประโยชน์มาก วิตามิน อี บำรุง ความท่านชายนะครับ วิตามิน A บำรุงสายตา และมี แอนโทไซยานิน ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ เอามาปลูกไว้ แค่เอากิ่งเขามาฝังไว้เขาก็ ออกลูกให้กินแล้วนะครับ ประโยชน์เขาเยอะแยะมากมายเลย ผลไม้ประเภทเบอร์รี่เขาบำรุงสายตาอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นทางเดินเข้าสวน ผม กับแม่ก็เอามาปลูกไว้ ข้างทางแบบนี้ เราจะเดินเข้าสวนแล้วก็ มาเก็บกินนะครับ ผลดำๆก็จะออกรสหวาน ถ้าผลเขายังแดงอยู่เขาจะออกรสเปรี้ยวนะครับ นี่ มีประโยชน์มากนะครับ มัลเบอร์รี่ เอาไปทำ น้ำปั่นกินก็ได้ ผลของเขาก็ สุกสวยงาม เวลาเราเดินเข้ามาในสวน ชมสวนก็ได้ดู ลูกมัลเบอร์รี่ สวยๆ สบายตาด้วย แต่รสชาตินี่ บอกเลยครับว่าอร่อยมาก เพราะว่าเขาเป็นพืชประเภท เบอร์รี่นะครับ ออกหวานๆเปรี้ยวๆ ถ้าคนที่ชอบเบอร์รี่คือ จะชอบเลยล่ะครับ นี่ครับ ปลูกเขาไว้เฉยๆ เขาก็ออกลูกให้กิน ปุ๋ยไม่ได้ใส่เลยนะครับ ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ พอฝนตกมาปุ๊บ เขาก็มีลูกให้กิน น่ากินไหมครับ พอเป็นสีดำแล้วรสชาติเขาจะหวานมาก ผมชอบมากครับ ก็เลยเอามาปลูกไว้ นี่ครับ ข้างทางที่เดินเข้าสวน <coughs> โอเค คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ